ครับวันนี้มีออเดอร์ด่วนมา50โลนะครับ
ไปแล้ว
เดี๋ยวทำการดักไอ้โง่กันนะครับ นี่พ่อค้าเราเนี่ยครับซื้อโล230ครับวันนี้35ตัว
แล้วท่านอยู่ไหนอ่ะ
ไหนดึงไปเหมือนเดิมดึงไปที่เราดึง แป๊บต้องเดินไปนู่น
เอาเดี๋ยวผมมากุ้งเลยแล้วผมตามไป
ครับการลงไอ้โง่ก็ง่ายๆครับปั๊บ
ร้านอะไร อ๋อเอาครับ รู้แล้ว ครับพอก็กุ้งมาลงแป๊บเดียวมันก็ได้แล้ว มันไม่ได้ลงแค่นานเลยครับ ครับวันนี้เราก็จะมา ลง คอนโดดักกุ้งนะครับ กุ้งชุดนี้จะไปจังหวัดน่านครับอำเภอท่าวังผา ชาวจังหวัดน่านเตรียมตัวรับกุ้งได้เลยครับ โดยเฉพาะอำเภอท่าวังผา
หลังจากที่เราลงไอ้โง่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็รอเวลานะครับ ประมาณสัก10 นาทีนะครับเดี๋ยวเราก็จะมากู้กัน
อันนี้เราเจาะเอาเจาะคุณโซนเจาะเลยได้ไหม
ครับหลังจากที่เราดักมา10 นาทีนะครับเราก็ทำงานกู้กันนะครับ มีตัวไหม ดักกุ้งนะครับ ออเดอร์ด่วนนะครับ
โอ้โหมีไว้3 โล
<laughs> ได้เปล่า
<laughs> มันออกวะ
มันโดดออกอะ
ได้อยู่
3 โลยังวะ
3 โลครับ
<laughs>
จะโยนใหม่
ครับเดี๋ยวโยนใหม่ครับไม่เป็นไรครับปากนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ สดๆจากบ่อนะครับ
ให้เข่งไปแล้วใส่เข่งไปเลย
ใจเก่งเหรอ
โอ้จะเป็นซีพีเนี่ย32 ตัว
ได้ไหม
นี่ก็น่าจะได้ หลายวันนะนี่ กำลังขึ้น
ว้านี่ครับกุ้งสดๆของเรา สวยงามครับ เอาละครับเรามากู้ไอ้โง่กันนะครับ ปากที่2นะครับ หลังจากลงทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับ กุ้งขาวนะครับบ่อนี้
20 กว่าตัวโลครับ
<laughs> ไม่ติดครับ
ไม่ติด
ตอนนี้ปิดฟีดไปแล้วนะครับ
ก็เลยกุ้งก็เลยไม่ค่อยมาติดเท่าไหร่
สัก15 โลได้ไหม โอ้ปากแตกปากแตก สดๆจากบ่อนะครับกุ้งขาวของเรา ครับ